แล้วผมเองนะผมได้เรียนพระคาถาบทนี้จากครูบาอาจารย์ตั้งแต่ผมอายุ18 ปี นะครูบาอาจารย์ผมก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่สุขมะขามเฒ่าเหมือนกัน
สวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดมาโดยตลอด
วันนี้ขอรบกวนท่านอาจารย์คมนิดนึงจัดให้กับแฟนๆของหนังสือแม่นาคและก็ช่องเจ้าพระยานะครับท่านอาจารย์ อยากจะทราบว่าวัตถุมงคลรายการที่ถือว่า เป็นสิ่งที่คู่กับชีวิตของคนเราครับอาจารย์ตะกรุดลักขณาฮะ
ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยว่าตะกรุดลักขณานี้มีความเป็นมาอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ก็ <coughs> หลายๆชาติพันธุ์หลายๆชนชาติ และโดยเฉพาะคนไทยเรา มีความเชื่อเรื่องการทำนายไทยทักเรื่องดวงชะตาราศีนะและโดยเฉพาะบุญบารมีของชะตาเกิดนะวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด เราสามารถเอาลัคนาเกิดนะราศีเกิดหรือว่าวันเดือนปีเกิดเนี่ยมาผูก เป็นดวงนะมาผูกเป็นดวง
ครับ
<coughs> เช่นว่าโหราศาสตร์ หรือว่า ผูกเป็นดวงประเภทเลข7ตัวครับชีวิตอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเอามาดูควบคู่กับบรรดาไพ่ ยิปซีไพ่ป๊อก
ครับ
นะหรือว่า ไพ่ ที่ปัจจุบันเนี้ยนะมีการผลิตไพ่ขึ้นมาหลากหลายก็คือไพ่ทำนายนะ
ฮะ
แล้วก็สามารถทำได้ได้แม่นยำจริง นะ 70-80% ขึ้นไป หรือบางท่านอาจจะแม่นยำถึงกับ 90% ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะตามวันเดือนปีเกิดและแม้กระทั่งที่สำนักเรานี่เอง ก็จะมีการตรวจดวงชะตาราศีด้วยตำราเลข7ตัว นะหรือแล้วก็กราฟชีวิต เพื่อจะหาทางแก้ไขชะตาชีวิต ที่มันไม่ดีให้มันดีขึ้น นะ ฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่ออันนี้มันก็เลยเกิดศาสตร์ตำราขึ้นมานั่นก็คือตำรา <coughs> ดวงลัคนา
ลักขณา
นะดวงลัคนา ถ้าสมัยโบราณจริงๆก็คือพิชัยสงคราม
อ๋อ
ดวงพิชัยสงครามนะ อันดวงพิชัยสงครามนี้เป็นตำราหรือว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูง ที่โหรหลวงเนี่ย เขาจะทำถวายพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น
ของสูง
ทำให้พระมหากษัตริย์เท่านั้น และจะต้องมีการจารึกดวงนะ <coughs> ลงในแผ่นทองคำต้องใช้แผ่นทองคำนะ ลงดวงลัคนาเนี่ยเรียกกันว่าดวงพิชัยสงครามนะ ถวายพระมหากษัตริย์ ต่อจากนั้นมาจึงได้มีการพัฒนา จากถวายพระมหากษัตริย์ก็มีการถวายพระมเหสีแล้วก็เชื้อพระวงศ์
อ่า
แต่ว่าจะใช้วัตถุดิบต่างกันนะพระมหากษัตริย์นี่ใช้แผ่นทองคำ ส่วนพระมเหสีหรือว่า เชื้อพระวงศ์จะใช้แผ่นเงิน นะ จากนั้นมาก็จะมีการทำให้กับบรรดาขุนนางระดับสูง ตัวขุนนางผู้ใหญ่ แล้วก็แม่ทัพ จำที่จะต้องออกรณรงค์สงคราม ซึ่งถ้าหากว่าเป็นบรรดาแม่ทัพ หรือว่าเป็นขุนนางชั้นสูงเนี่ย ก็จะต้องใช้แผ่นโลหะที่มีค่าต่ำกว่าเชื้อพระวงศ์ต่ำกว่าพระมหากษัตริย์นั่นก็คืออาจจะลงด้วยแผ่นทองแดงบริสุทธิ์ หรือไม่เช่นนั้น ก็อาจจะเป็นแผ่นโลหะอื่นเช่นว่าเป็นดีบุกเป็นตะกั่วนะ
ครับครับ
อันนี้คือสมัยโบราณนะ เรียกกันว่าดวงพิชัยสงคราม ส่วนสามัญชนทั้งหลายทั่วไปนั้น ให้ลงเป็นแค่ดวงมหาลัคนา ไม่ให้ลงเป็นมหาพิชัยสงคราม
อืม
เพราะว่าสกุลเราไม่ถึงว่างั้นเถอะ
ครับครับ
นะ เพราะว่าระบบชนชั้นตั้งแต่สมัยก่อนโบราณมามันก็มีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบันเรื่องชนชั้นวรรณะเราอย่าไปคิดว่ามันไม่มีจริงนะมันมีอยู่จริงๆนะ ถ้าหากว่าบุญบารมีเราไม่ถึงหรือสกุลเราไม่ถึงเราไปทำเทียบเทียมกับชนชั้นสูงนะแทนที่มันจะดีขึ้นมันกลับวิบัติ
อืม
มันกลับเป็นทำให้ชีวิตเราวิบัติ
ครับ
มันไม่ดีนะ ฉะนั้นทางสำนักเราจึงได้จัดสร้าง ดวงมหาลัคนาขึ้นนะก็อย่างที่เห็นในแผ่นที่โชว์อยู่นี่แหละทำด้วยแผ่นตะกั่วนะเพราะเราเป็นสามัญชน ก็ให้ทำด้วยแผ่นตะกั่วนะ ก็ได้ มีลักษณะอย่างที่เห็นนี่แหละนะก็จะเป็นวงกลมด้านบนสุดนะเป็นวงกลมอันนั้นก็สำหรับลงลัคนา ลัคนานะก็หมายถึงว่า วันที่เดือนพศเกิดพร้อมทั้งเวลาเกิด ถ้าหากว่าท่านใดไม่มีเวลาเกิดก็เอาเฉพาะวันเดือนปี เช่นว่าเกิดวันที่15มกราคมพศ2500อย่างเงี้ย เราก็สามารถมาวางดวงลัคนาได้ แต่ถ้าหากว่าท่านใดรู้เวลาเกิดด้วยเกิดกี่นาฬิกากี่นาที เราก็จะมาคำนวณให้ละเอียดลงไปนะ ถ้าหากว่าได้เวลาเกิดมันก็จะได้ลัคนาเกิด แต่ถ้าหากว่าไม่ได้เวลาเกิดมันก็จะได้แค่ราศีเกิดนะก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน ลัคนาเกิดก็หมายถึงเวลาที่เราเกิด จะคำนวณออกมาว่าลัคนาที่เราเกิดมันสถิตราศีอะไร ส่วนถ้าหากว่าไม่รู้เวลาเกิดได้แค่วันที่เดือนพศ เราก็จะได้ราศีเกิดว่าเกิดในราศีอะไรนะ เอามาลงในดวงเราก็ได้ผลเหมือนกันได้ผลเหมือนกัน และในรอบๆวง <coughs> ลัคนาดวงนั้นก็จะเป็นสุดยอดแห่งพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ เรียกกันว่าบารมี30ทัศ อันว่าบารมี30ทัศนั้นก็หมายถึงบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่บำเพ็ญบารมี เพื่อ <coughs> จะ เข้าสู่พุทธภูมินั่นก็หมายถึงว่า ปรารถนาอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต จะต้องบำเพ็ญบารมีครบถ้วน30ประการหรือว่า30ทัศนะ ครูบาอาจารย์จึงเอาพระบาลีมาผูกเป็นพระคาถาบารมี30ทัศหรือว่าบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ครับ
นั่นก็คืออิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญุมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม พระคาถาบทนี้ถ้าหากว่าผู้ใดจำได้ แล้วเอาไปภาวนาไว้เสมอเสมอเป็นประจำนะเป็นอุปนิสัย นะจะบังเกิดตบะเดชะอำนาจบารมีและป้องกันของภัยอันตรายต่างๆแม้กระทั่งศัตรูหมู่มารทั้งหลายก็ทำร้ายทำอันตรายเราไม่ได้ แม้กระทั่งภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำไม่ต้องกลัวเลย เสมือนดังว่าเรามีบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตปกปักรักษาเราอยู่นะ สมัยก่อนพระเกจิคณาจารย์เลื่องชื่อลือนามที่ใช้พระคาถานี้มาโดยตลอดก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วก็อีกหลายๆเกจิท่านก็ใช้นะ แล้วผมเองนะผมได้เรียนพระคาถาบทนี้จากครูบาอาจารย์ตั้งแต่ผมอายุ18ปี นะครูบาอาจารย์ผมก็เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่สุขมะขามเฒ่าเหมือนกันนะ ก็ให้พระคาถาบทนี้เอาไว้เราก็เลยยึดถือมาตลอดนะใช้ภาวนาและใช้ปลุกเสกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆและพอได้สร้างยันมหาลัคนาขึ้นมาก็ได้อัญเชิญพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้มาล้อมรอบวงลัคนาดวงนั้นไว้ เท่ากับว่ามีบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสถิตรักษาเช่นกันในวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนแต่ละท่านนะ และสี่มุมโดยรอบดวงลัคนานั้นก็จะมีพระคาถา หัวใจแห่งพระพุทธคุณ ก็คือหัวใจแห่งอิติปิโส นะ นั่นก็คืออะระหังสุขโตภควาพุทโธ นะ อะระหังสุขโตภควาพุทโธอันนี้เป็นหัวใจพระคาถาพระพุทธคุณนะล้อมรอบอยู่ และอีกสี่มุมนะจะเป็นยันไตรรัตนะแล้วก็มีพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นะเป็นอักขระสองตัวนั่นก็คือคำว่าอิติโดยรอบทั้งสี่มุม คำว่าอิติแปลว่าสำเร็จ
ฮะ
นะแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าสำเร็จฉะนั้นคิดจะทำอะไรปรารถนาอะไรสำเร็จทั้งหมดนะ อันนี้เป็นพระคาถาหรือความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถานะ ส่วนด้านล่างจะเป็นยันลักษณะเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะในตารางสี่เหลี่ยมนั้นเป็นยันทวิภาคีซึ่งเป็นยันที่มีมาแต่โบราณ ก็คือยันตรีนิสิงเหกับยันจตุโรบังเกิดทรัพย์สองยันนะประกอบอยู่ในยันเดียวกัน ยันตรีนิสิงเหนี้มีอานุภาพทางป้องกันภัยอันตรายต่างๆป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะอันนี้คือตรีนิสิงเห ส่วนจตุโรบังเกิดทรัพย์นั้นก็เป็นไปตามชื่อนามโดยตรง
ฮะ
นะ ก็คือบังเกิดทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะ แล้ว <coughs> ประกบซ้ายขวา ของยันอันนี้ ก็จะเป็นพระคาถาทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แล้วก็มหาลาภ นะนั่นก็คือสัพเพชนาพระหูชนาอันนี้จะเป็นมหาเสน่ห์มหานิยมเรียกแขกเรียกคนเรียกเงินเรียกทอง นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นจะเป็นพระคาถาเรียกลาภนะสัพพะลาภังปิยังมะมะ ประกบทั้งซ้ายและขวา ส่วนด้านล่างสุดจะเป็นยันเพชรอัคถาเพชรกลับนะพระคาถาเพชรกลับหรือว่ากลับร้ายให้กลายเป็นดีณปริสุทโธนะณปริสุทโธนะนะ อันนี้เราก็คือแผ่นยันเล็กๆกว้าง3นิ้วยาว5นิ้ว นะแต่ประกอบด้วยพระคาถาและยันต่างๆเอาไว้ครบสูตร ถ้าหากว่าผู้ใดจะทำนะมันจะเป็นตะกรุดที่ใช้ประจำตัว
ฮะ
จะเรียกว่าตะกรุดคู่ชีวิตก็ได้
ครับ
นะจะเรียกตะกรุดคู่ชีวิตก็ได้นะ ก็จะต้องเอาวันเดือนปีเกิดผู้นั้นแหละมาคำนวณลัคนา
ฮะ
นะแล้วก็ลงตัวเลขลัคนานะลงไปในวงกลมนี้
อ๋อ
นะ
ครับ
ลัคสถิตอยู่ราศีใดนะนั่นก็คือเวลาเกิดของเรา สถิตราศีใดนะตั้งแต่เมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนใน12ราศีนี้ลัคสถิตราศีใด แล้วก็ลงเป็นลำดับลำดับลำดับไป และเวลาเกิดนั้นเกิดที่กี่องศา นะกี่พิลิปดา จะไว้ตรงกลางนะอันนี้ก็คือมันเป็นตำราของโหรนั่นแหละเป็นตำราของโหรมันจะค่อนข้างละเอียดนะจะค่อนข้างละเอียด พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะม้วนทำเป็นตะกรุดเพื่อจะได้พกพาติดตัวได้สะดวก นะ จะเป็น <coughs> ม้วนเป็นหลอดกลมลักษณะนี้ นะพร้อมทั้งใส่หลอดมาตรฐานให้ด้วยนะ ใส่หลอดมาตรฐานที่จะได้พกพาสะดวกนะเราจะใส่กระเป๋าสะพายก็ได้นะ จะห้อยคอก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่สะดวกนะหรือบางท่านเนี่ยไม่ต้องการให้ม้วน อยากรับไปทั้งแผ่นแบบนี้เลยก็ได้นะ เอาไป ตั้งบูชาใส่กรอบบูชาไว้บนหิ้งพระ หรือไม่เช่นนั้นเอาติดไว้ที่หัวนอนนะเรานอนตรงไหนห้องไหนเอาตรงนี้ติดไว้ตรงหัวนอนเราก็ใช้ได้นะ แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกนะ แล้วทีนี้พอทำเสร็จเราก็จะต้องทำการปลุกเสกนะการปลุกเสกนั้นสำคัญที่สุดก็ไม่มีอะไรมากมายหนึ่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอันนี้ขาดไม่ได้ อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเนี่ยสามบทเนี่ยอันดับแรกเลย นะจากนั้นก็จะเป็นพระคาถาบูชาดวงนะ <coughs> บูชาดวงก็นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพะครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุญจะทะสะสิภุมโมจะเทวานัง วุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภัง โซโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติ ลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเตนะอันนี้คาถาบูชาดวงนะ แล้วก็จะเสกสำทับด้วย บารมี30ทัศนะแล้วก็สุตีนิสิงเหจตุโรแม้กระทั่งมงคลโสรสมงคลเป็นลำดับลำดับไปนะตรีนิสิงเหสัตตนาเคปัญจเพชรูกันเจวะจตุเทวาชวัตราชา ปัญจอินทานเมวจะเอกยักขานวะเทวาปัญจพรหมาสหัมปติทะเวราชา <coughs> อัฏฐอรหันตาปัญจพุทธานะมามิหังอันนี้สุตรีนิสิงเห แล้วก็ปลุกเสกด้วยสูตรจัตุโรจัตุโรนวโมทเวโชตรีนิปัญจสัตตะอัฏฐเอกฉัตถี นะอันนี้บังเกิดทรัพย์นะให้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองนะเปกไปตามลำดับลำดับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยมหาโสรสมงคล โสรัสสะมังครันเจวะนวะโลกุตรธรรมตาจัตตาโรจมหาทีปาปัญจพุทธามหามุนีติปิตกะธรรมคันธาชกามาวจราตถาปัญจทัสสะภเวสัจจังทัสมังสีระเนวจะเตรัสสะภุตังคาจะปฏิหารัญจะทวาทัสสะเอกเมรุจะสุราอัฏฐทเวจันทังสุริยังสักขาสัตตะโพธังคาจะจุทัสสะจักวัตติจะเอกทัสสะวิสนุราชาสัพเพเทวาสมาคตามังลักขันตุปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคะละเตเชนะสัพพะโสถี ภะวันตุเตนะอันนี้สูตรมหาโสรสมงคล ส่วนผู้ที่ได้รับไปแล้วนะถ้าหากว่าสวดพุทธคุณอิติปิโสได้ ก็ให้สวดพุทธคุณในระบูชานะ ถ้าหากว่าสวดพุทธคุณไม่ได้นะไม่ หรือว่าไม่คล่องก็ไม่เป็นไรนะภาวนาพระคาถาเพชรกลับสั้นๆนี่แหละณปริสุทโธกูจะพลิกโมให้เป็นนะณปริสุทโธกูจะพลิกโมให้เป็นนะนะภาวนาตัวนี้กำกับไว้เสมอเสมออะไรที่ไม่ดีมันจะกลายเป็นดีหมด เขาเรียกว่าเพชรกลับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะอันนี้เราคือที่ไปที่มานะ <coughs> ในการที่สร้างตะกรุดมหาลักขณานะ ซึ่งสร้างครั้งแรกมันน่าจะเป็นปี 64นะเมื่อ
โอ้
2-3 ปีที่แล้ว ก็น่าจะประมาณ100 กว่าดอก100 กว่าแผ่นหมดเกลี้ยงไปแล้ว ก็ยังมีคนต้องการอีกก็เลยทำขึ้นมาใหม่อีก ปี67ก็เลยต้องทำขึ้นมาใหม่อีกนี่ที่เห็นอยู่นี่แหละ อันนี้ก็เฉพาะที่สั่งจองเข้ามาแล้วก็ทำส่งให้ไปแล้วนี่ก็น่าจะประมาณ50ไปแล้ว นะประมาณ50ท่านไปแล้วนะก็ยังมีการสั่งจองเข้ามาเรื่อยๆนะทำมาเรื่อยๆ และโดยเฉพาะที่ <coughs> ลูกศิษย์ที่สิงคโปร์ ตอนนี้น่าจะสั่งเข้ามาน่าจะประมาณ30 ดอก ได้แต่เขียนกันทุกวันเนี่ย เพราะว่าแผ่นนี้เราทำสำเร็จรูปไว้แล้วจานไว้เขียนไว้ปลุกเสกไว้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ท่านใดต้องการก็แค่เรามาคำนวณลัคนา ลงไปให้เสกสำทับม้วนส่งให้ได้เลย
โอ้อย่างนี้ก็ต้องบอกใช่ไหมครับว่าผมเกิดเมื่อไหร่เมื่อไหร่ให้ท่านอาจารย์คมทราบ
ใช่ เกิดวันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไร และถ้าหากก็ได้เวลาเกิดด้วยก็ดี
เวลาตกฟาก
เวลาตกฟากแต่ปัจจุบันนี้บางท่านก็อาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่รู้เวลาตกฟากก็เอาเฉพาะวันที่เดือนพศเกิดก็ใช้ได้
ปัจจุบันนี้เวลาตกฟากนี่ถือว่าแม่นนะฮะอาจารย์เพราะว่า โรงพยาบาลเนี่ยเขาบันทึกเป็นนาทีเลยนะอาจารย์
ใช่แต่คนไม่จำ
อ๋อไม่จำ
คนไม่จำ
อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะอาจารย์
ใช่
สูงจริงๆ
มันเป็นของประจำตัวด้วย
ครับอาจารย์
ของประจำตัวใช้เฉพาะตัวเฉพาะตน
ครับ
แล้วก็สามารถตกทอดสู่ไทยได้
ครับอาจารย์
ลูกหลานได้นะ
ขอทราบราคาครับอาจารย์ครับ
อันนี้ทำอยู่ที่10ใบแดง
10 ใบแดงเท่านั้นเองนะฮะ
10 ใบแดง
ในความเห็นของผมนะครับอาจารย์ก็ควรที่จะบูชาควบคู่กับเหรียญครุฑนะอาจารย์
อ่า
เพราะว่าถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ กลืนกันนะฮะกลืนกันจริงๆนะฮะ
อ่าใช่ใช่
ไม่เลวไม่เลวอีกอันนึงครับเป็นวัตถุมงคลที่คิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย
อ่าก็
เดี๋ยวถามอาจารย์คมนิดนึงพร้อมจัดส่งแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้พร้อมจัดส่ง
พร้อมจัดส่งนะฮะ
ส่งอยู่ทุกวัน
ครับผม
การส่งทุกวัน
เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะเป็นวัตถุมงคลที่บอกเลยว่าสายมูต้องบูชานะครับ
ครับ
ก็คือเป็น ตะกรุดนะเป็น เขาเรียกว่าลูกอมใช่ไหมฮะอาจารย์ลูกอมติดวิญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะมีสถานที่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพที่วัดมาให้ดู
ลูกอม ครับ ครับ
คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเบรกเทปแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต่อเลยนะสุทิน